สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อ เด็กชายวาเลนไทน์ครับ เป็นลูกชายพ่อโอเล่แล้วก็แม่ดาวรุ่งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับพวกเราช่องดาวรุ่ง FAMILY ค่ะ ตอนนี้พ่อพลจะ พาคุณแม่ไปอาบน้ำหน้าบ้าน เพราะว่าลูกชายอาบเสร็จแล้ว เหลือคุณแม่ยังไม่อาบ
อาบน้ำคลอรีนครับ
อาบน้ำโคลีน อาบยังไงก็ไม่ขาว เพราะว่าไม่ได้ไปป่านะคะ ลูกชายมีหนองออกที่งาน้อยก็เลยไม่ได้พาไปป่านะคะ หลายวันแล้ว ตอนนี้เด็กน้อยอาบเสร็จแล้วนะ
อาบเสร็จแล้วเหรอนะ
รู้สึกว่า อาบเสร็จแล้วแต่ว่ามอมแมมมากเลยอะ ดูสภาพอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ <laughs> อาบน้ำเสร็จแล้วจะเป็นสภาพนี้เหรอ เหรอครับ เป็นสภาพนี้นะ โอ้ย มันเหมือนเด็กยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะลูก โอ้ อาบน้ำแล้วเป็นสภาพนี้เหรอ เป็นสภาพนี้แหละครับ ก็หนูมาคลุกแป้งขาวจั๊วะเต็มตัวเลย
อยากมารอเนาะ
<laughs> เดี๋ยวให้คุณแม่ไปอาบบ้าง นี่ไงบนหัวไงพ่อพล
ตามมาเดี๋ยวลูก
อ๋อ หนูทักทายแม่แม่เหรอ
หัว
อ๋อ อยากให้แม่แม่มาหาแล้วลูกทำนี้ แม่แม่มาหาหนูหน่อยนะ เออ คุณแม่ลงลงก้มลง ให้พ่อกวาดออกให้ มันจะได้แบบ ไม่อาบน้ำนานไง โอ้โห เป็นถังหนึ่งมั้ง ดินอยู่บนหัวแม่อะ
ทำงานความเย็น มาจูงมาเนี่ยแล้วลูก
ฮะ
จูงมาเนี่ยวะ
ไปมา
ไม่เคยเห็นผู้หญิงจูงช้างสักที
ไปมา มา มานะลุงมา ไป ไปอาบน้ำไป ไป พาไปอาบน้ำมา
เกี่ยวถึงสั่งอยู่เดียว
โอ้ เกี่ยวมาถึงหูสางจากเทียบบัดนี้ไป มาวาเลนไทน์รออยู่นี่นะ พาแม่ไปอาบน้ำกันเด้อ
แต่อยากงอนไม่ยิ่งเนาะ
เอาไปอาบน้ำกันเด้อ โอ้โหโวยวายโวยวายเว้ยโอ้ยลูกชายโวยวายเอ้ยอยากไปน้ำมืออยากไปน้ำเฮ้ย รออยู่นี่แหละ เอาหอบมาหอบมาถ้าจะเอามานะ
ไปบางคนไม่ไหวไปไปบางไป
โวยวายแล้วโวยวายไง
ไปบางไปบางไปบาง
เอาไม่หอบมาล่ะ
อารมณ์ไหนเนาะเนี่ยจะขาดสูมากเลยวะ
เอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากมากับแม่ด้วยอ่ะโอ้ยโวยวายโวยวาย
ไปเบิ้ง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 
โวยวายใหญ่เห็นอยู่โวยวายใหญ่เลย เอ้ย
มาหามาหามาหา
เอาแม่ไปอาบน้ำก่อน
คนไปไหว้ก่อน
โวยวายอยู่ดีนั่นแหละช้ามาเร็ว รีบรีบ เขาคิดถึงแม่เนาะแม่เขาคิดถึงนะนี่ ปลาหอบมาแล้วลูก เออหอบมาไปกินด้วยไปอาบน้ำด้วย โอ้ยยานไม่ได้กินเนาะ นั่นตกอยู่ ไม่ได้ไปอาบน้ำมูล นานแล้ว กลัวแผลลูกชายจะติดเชื้อเลยไม่พาไป ให้อาบอยู่บ้านดีกว่า เพื่อความปลอดภัยเนาะคุณแม่เนาะ ความปลอดภัยของลูกชาย เย็นไหม เย็นไหมคุณแม่ เย็นสบายเย็นสบาย อากาศร้อนค่ะวันนี้ร้อนมาก นี่มาถูเสานี้นะพ่อพลอย่าให้ถูเสากลางเลย กินด้วยอาบด้วยโอ้โหสบายอุรา ถ้ากินอ้อยหมดแล้วเดี๋ยวคิดถึงลูกชายนะ ปุ่นนะโวยวายแล้วทางนู้น <laughs> เสียงลูกชายโวยวายแล้ว แม่อาบน้ำอยู่ แม่อาบน้ำอยู่นะ เดี๋ยวรอแม่ก่อน อาบจะเสร็จแล้ว หิวน้ำบ่
อ้าว
อ้อยหมด
เอ๊ะ
อ้อยหมดคิด
ท่านผู้เรื่องก็จะไปอย่างเดียวเลยเนาะ
อ้อยหมดคิดถึงลูกแล้วนะ
ไป
ปุ่น เสียงลูกชายฮ้องหาแม่แล้ว แม่ก็ไม่ใช่ย่อยนะคะคิดถึงลูกนะ ครางอยู่ ลูกอยู่ไหนอาบน้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวไปหา
อาบโดนในเจ้ามีลูกน้ำ ลูกเจ้าจะเห็น
ใต้ท้องให้เปียกหน่อยเด้อพ่อพลนี่ตรงราวนมอ่ะ ไม่เปียกเลย จะได้เย็นสดชื่นเนาะคุณแม่เนาะ ตูดยังไม่เปียกเลย คิดถึงลูกนะคะถ้าร้องอย่างนี้คิดถึงลูก
เย้ มา นี่
ล้างตรงใต้นมด้วย โอ้หิวน้ำ หิวน้ำ ไปแล้วค่ะแม่ ไปแล้ว ลูกชายห้องหา ไปแล้ว อุ้ยอุ้ยวิ่งเลย โอ้ยวิ่งเลย โอ้ย โอ้ย เนาะ โอ้ย เออ เนาะ เออแป๊บเดียวเอง ไปอาบแป๊บเดียวเอง เออมาแล้ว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  โอ้ จะเป็นคิดหอดกันแห้ง โอ้ย หนูคิดถึงแม่ โอ้เด็กน้อยคิดถึงแม่
แค่หาใส่บอกกันมันจะคิดฮอดกันบ่
แม่วิ่งแบบว่าโอ้โหหางจุกตูดเลย โอ้ ลูกชายเรียก มาแล้วมาแล้ว โอ้ย ลูกเรียกหาก็ไม่ได้นะ คิดถึงอย่างแรงเลย เออ คิดถึง คิดถึง อาบน้ำดูข้างหลังยังไม่ทั่วเลย ลูกชายเรียกวิ่งมาเลยอ่ะ คุณแม่ เออ แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว <laughs> อุ้ย แม่ไปไหนมา โอ้โห คิดถึงกันมาก คิดถึงกันหลาย เอิ้น หนูคิดถึงแม่เหรอ โอ้ อาบน้ำแป๊บเดียวเอง ร้องเรียกหาเลยนะ โอ้โห เด็กน้อยนี่ พูนครับเพิ่นนะ <laughs>
ไปซื้อเนาะ
เออ หนูคิดถึงแม่นะครับเพิ่นนะ เออ ร้องเรียกหาแม่เลยนะ แม่ก็รีบวิ่งมาเลยอ่ะ โอ้ คุณแม่นี่ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องดาวรุ่ง FAMILY ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะคะ กดกระดิ่งติดตาม จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้สองแม่ลูกขอลาทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดีจ้า